219,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 5,000 บาทเท่านั้นเองครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกับผมอีกแล้วครับปินโปรรถบ้านนะครับรถมือ 2 ถูกและดีกว่าที่คุณคิดครับ แน่นอนครับกลับมาเจอกันครับ มีรถสวยๆคุณภาพดีราคาดีมารีวิวให้ดูอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับ ผมมีเจ้า Honda City ปี 09 ครับ รถคันนี้ครับเป็นเกียร์ MT สภาพถือว่าโอเคเลยครับ รถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำครับ มีเก็บสีริ้วรอย อาบน้ำมานะฮะรถสีดำครับปี 09 ริ้วรอยเพียบแน่ๆแต่รับประกันครับไม่มีชนแน่นอนครับเรามาดูสภาพกันเลยครับผมเริ่มจากด้านหน้าครับ สภาพโคมไฟครับตามอายุการใช้งานครับ มันเหลืองมาผมก็ทำการขัดล้างเลนให้เรียบร้อยครับ กลับมาใส่เหมือนเดิมครับ มีรอยขีดข่วนรอยใช้งานทั่วๆไปนะครับผมแต่ถือว่าสภาพดูเลนนะ ดูโคมไฟนะ ความใสกลับมาใหม่เหมือนเดิมแล้วนะครับผมกระจังหน้าครับ มี1จุดครับนี่ฮะมันแตกมาจากพี่เจ้าของเก่า ผมสั่งเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยแล้วครับ รออะไรมาแน่กลับมาใหม่เหมือนเดิมครับ ทั้งซ้ายและขวาอยู่ในสภาพดีครับ ผมล้างโคมให้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมพร้อมใช้งานเลยทีเดียวนะครับผมตัวนี้ครับเป็นตัว S ครับไม่มีไฟตัดหมอกครับ สภาพสีไม่ต้องพูดถึงครับ เก็บสีมาให้รอบคันแล้วนะครับผมด้านข้างครับล้อเดิมๆจากโรงงานครับ เป็นล้อกระทะนะครับ มาพร้อมฝาครอบโลโก้ Honda ครับผมไซส์ยางครับ 175 65 15 ครับผมสภาพของซุ้มล้อนะครับปุกต่างๆ หมุดต่างๆ อยู่ครบนะครับ สภาพดีไม่มีจุดไหนแตกจุดไหนหักครับผม ไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มนะครับผมกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถครับ มือเปิดสีเดียวกับตัวรถครับ กระจกด้านหน้านี่ครับ กระจกเดิมๆ Honda ครับ ไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนนะครับผมกระจกด้านข้างฝั่งซ้ายทั้งหน้าและหลังดูครับทุกบานครับกระจกเดิมๆหมดนะฮะ SMT ครับผมนานๆจะมีมาทีครับสำหรับคนที่ชอบขับรถเกียร์ธรรมดาครับแผงประตูครับถือว่าสภาพใช้ได้นะฮะตามอายุการใช้งานนะมีรอยขีดข่วนรอยใช้งานแต่ไม่มีจุดไหนแตกจุดไหนหักเช่นกันครับมีริ้วรอยทั่วๆไปนะครับผมแก้มไม่เคยถอดไม่เคยไขนะครับผมรถสวยนะฮะรอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยเดิมๆจากโรงงานครับสันประตูไม่เคยมีการเคาะพ่นทำสีใดๆทั้งสิ้นนะครับตลอดแนวครับดูฮะรอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยตลอดแนวนะครับน็อตประตูดูโครงสร้างนะรถเดิมๆนะปี 09 ดูสภาพซอกทุกอย่างครับแผ่นเพจครับเป็นโลหะครับอยู่ตรงนี้ครับเดิมๆจาก Honda ครับไม่เคยมีการติดใหม่ยิงใหม่ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมสภาพเบาะครับดูนะฮะเบาะผ้าจากโรงงานครับ ปีกเบาะครับฟองน้ำถึงแม้จะปี 09 ครับปีกยังแน่นไม่ล้มครับ ผ้ามีรอยการใช้งานรอยนั่งทั่วๆไปครับไม่ขาดนะฮะถือว่าสมบูรณ์นะพร้อมใช้งานทุกอย่างใช้งานได้สมบูรณ์เลยนะฮะ เปิดมาดูแผงประตูหลังครับก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีเช่นกันนะฮะมีริ้วรอยการใช้งานทั่วๆไปครับผมผ้าก็ถือว่ายังตึงอยู่ครับไม่ขาดฮะมีรอยคราบบ้างเล็กน้อยอันนี้ผมสปาเบื้องต้นให้แล้วนะครับผม เบาะหลังครับสภาพดีครับผมริ้วรอยการใช้งานทั่วๆไปครับไม่มีจุดไหนขาดนะครับผมฟองน้ำแน่นๆอยู่เช่นกันนะฮะเรามาดูโครงสร้างกันต่อครับประตูหลังซ้ายนะฮะรอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยตลอดแนวเช่นกันครับผมสันประตูไม่เคยมีการเคาะพ่นทำสีเช่นกันนะครับผมล้อหลังซ้ายครับยางมิชลินเช่นกันครับยางปีเดียวกันสัปดาห์เดียวกันครับสภาพฝาครอบมีรอยเบียดฟุตบาทมานิดหน่อยครับเรามาดูซุ้มล้อด้านหลังดิมีสนิมขึ้นหรือเปล่านะฮะอยู่ในสภาพดีนะดูด้านหลังครับถือว่ายังสภาพดีไม่มีจุดไหนผุนะครับผมด้านท้ายครับสภาพของโคมไฟท้าย มีริ้วรอยการใช้งานครับรอยขีดข่วนครับแต่ไม่มีจุดไหนแตกนะฮะถือว่ายังสวยอยู่เลยพร้อมใช้งานเช่นกันครับฝาท้ายมีคิ้วโครเมียมมาให้จากโรงงานครับผมเปิดฝาท้ายดูเดี๋ยวไขกุญแจก่อนครับ09ยังต้องไขกุญแจอยู่ ปึ๊บ ดูนะฮะน็อตฝาท้ายครับเราดูพร้อมกันเลยนะครับผม รถคันนี้ครับเคยแกะฝาท้ายมาครับให้ดูนะฮะแกะฝาท้ายมารอยน็อตมีแกะฝาท้ายครับทีนี้เรามาดูในส่วนของโครงสร้างฮะว่ารถคันนี้ชนหนักมาหรือเปล่านะฮะรถไม่มีชนหนักนะฮะรอยเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับผมทุกจุดนะฮะ มาดูครับอ่างยางอะไหล่ครับนี่ฮะมีอุปกรณ์ครบครับเครื่องมือมียางอะไหล่มีครับอ่างยางอะไหล่อยู่ในสภาพเดิมๆครับไม่เคยมีการทำสีนะครับ มาดูครับสีเต็มนะฮะรอบคันนะครับผมเก็บสีมาให้รอบคันแล้วอาบน้ำมาให้เรียบร้อยแล้วครับไม่ต้องกังวลว่าสีดำมันต้องไปเก็บสีอีกหรือเปล่านะครับผม สภาพสวยครับกระจก Honda กระจก Honda เดิมๆครับสติกเกอร์จุดนี้ยังอยู่เลยนะฮะ นี่ครับรอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยเดิมๆจากโรงงานทุกประตูนะครับผมรถสวยครับ สภาพเบาะดีนะครับผมแผงประตูสวยกระจกไฟฟ้าใช้ได้ทุกบานนะครับประตูหลังขวาครับน็อตไม่ไขไม่ถอดเช่นกันนะครับผมนี่ครับเดิมๆเลยครับ เรามาดูโครงสร้างประตูนี้ครับผมรอยเม็ดอาร์คประตูสุดท้ายที่เราดูกันนะครับผมนี่ครับรอยเม็ดอาร์คเดิมๆครับไม่เคยมีการทำนะตลอดแนวนะฮะนี่ครับผมเดิมๆจากโรงงานเลยครับรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอนครับกระจกมองข้างครับปรับไฟฟ้าฮะ control ตรงนี้ทุกอย่างใช้งานได้สมบูรณ์นะครับโอเคแก้มหน้าครับไม่ถอดไม่ไขเช่นกันครับประตูไม่ไขเช่นกันครับ เราไปดูด้านหน้ากันนี้รถมีชนหนักมาหรือเปล่านะครับผมเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีครับ VTEC ครับโหประหยัดน้ำมันแน่นอนฮะ 1,500 กับ Body City มันเหมาะสมกันมากครับ และเป็นเกียร์ MT ด้วยนะครับ รถคันนี้ครับ ฝาหน้าเคยแกะมาครับ มีรอยแกะน็อตนะครับผม เป็นการเก็บสีนะครับผม อาบน้ำมาครับ ถอดฝากระโปรงพ่นสีนะฮะ นอกนั้นเดิมๆทุกอย่างคานหน้าเดิมครับ โครงสร้างเดิมนะครับ รถคันนี้สบายใจได้ครับ พลาสติกต่างๆในห้องเครื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นฝาเครื่องนะฮะกรองอากาศกล่องฟิวส์นะฮะทุกอย่างนะครับ สมบูรณ์พร้อมใช้งานครับ ไม่มีจุดไหนแตกจุดไหนหักนะครับผมสบายใจได้เราไปดูภายในกันครับ สภาพภายในเป็นยังไงบ้างนะฮะ 80,000 โลครับรถปี 09 ไม่เยอะนะครับผมรถกี่ปีแล้วเนี่ย 09 10 กว่าปีนะฮะถือว่าเลขไมล์ไม่เยอะนะฮะออปชั่นทั่วๆไปครับวิทยุใช้งานลำโพงติดปกติครบทุกจุดนะครับผม โอเคใส่ MP3 ได้ 1 แผ่นใส่ CD ได้นะครับผมเล่น FM AM ครับมีต่อ AUX นะครับผมระบบปรับแอร์ครับเป็นแบบมือหมุนใช้งานง่ายๆครับความแรงพัดลมครับโหมดต่างๆใช้งานได้ปกตินะครับผม ไลฟ้ามีครับผมใช้งานได้ติดนะครับผมทุกอย่างสมบูรณ์ครับผมเกียร์ MT 5 speed ครับถ้าหากหา MT อยู่นี่นะแนะนำคันนี้ครับนานๆมาทีนะเกียร์ธรรมดาแบบนี้นะครับผมอุปกรณ์ครบเลยกุญแจมีให้2ดอกนะครับสภาพคอนโซลถือว่าสวยนะครับผมดูนะฮะไม่มีจุดไหนแตกจุดไหนหักครับคอนโซลมีริ้วรอยการใช้งานทั่วๆไปนะฮะตามอายุของรถเลยครับผมแต่ทุกอย่างถือว่าสมบูรณ์นะครับผม พวงมาลัยครับเป็นแบบ3ก้านครับไม่มีแอร์แบ็กนะครับตัวนี้ครับตัว S นะฮะสมัยก่อนมันไม่มีแอร์แบ็กฮะแล้วนอกนั้นสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะ เป็นยังไงบ้างครับ City SMT ปี 09 ครับรถเก๋งคันนี้ครับหารถใช้งานครับเกียร์ manual ดูแลรักษาง่ายครับผม รถ แสนกิโลนะฮะถือว่าไม่มากไม่น้อยครับกำลังดีรถปี 09 ครับสภาพสวยครับเก็บสีมาให้รอบคันรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำครับโครงสร้างดีเครื่องดีเกียร์ดีครับผมหากสนใจอยู่ติดต่อเข้ามาได้เลยตามช่องทางที่ผมให้ไว้ Line แอดแฟนเพจ YouTube ครับหรืออยากได้คลิปเพิ่มรูปเพิ่มครับโทรเข้ามาครับตามเบอร์ที่ให้ไว้นะฮะอยากได้มุมไหนแจ้งมาครับยินดีครับถ่ายรูปเพิ่มให้คลิปเพิ่มให้ครับผมส่งให้เลยนะฮะยุคปัจจุบันครับซื้อรถออนไลน์ง่ายนิดเดียวครับรอรับรถที่บ้านเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นซื้อเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์ครับหากซื้อจัดไฟแนนซ์เตรียมเอกสารเพิ่มครับมีเจ้าที่ไฟแนนซ์ไปดูแลท่านให้ถึงที่บ้านนะฮะผลไฟแนนซ์อนุมัติส่งรถฟรีทั่วไทยเช่นกันนะฮะเอางี้ครับรถคันนี้ครับผมได้ตรวจดูแล้วยางเนี่ยมันค่อนข้างเก่าเดี๋ยวผมหายางปีใหม่ๆสภาพสวยๆให้1ชุดครับแถมฟรีไปเลยครับสำหรับลูกค้าช่องทาง YouTube ครับ 219,000 บาทผ่อนเพียงเดือนละ 5,000 บาทเท่านั้นเองครับก่อนจากกันนะฮะฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดรถดีๆรถสวยๆครับหากหาอยู่ครับมีรถเข้าใหม่ทุกวันฮะแล้วจะหาว่าไม่เตือนครับเดี๋ยวรถสวยๆมาเร็วไปเร็วแน่นอนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ